กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับประเทศ ณ ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ สี่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ตำบลนาบอน อำเภอนาบอน จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน พร้อมด้วยนางวจิราภรณ์ อมาตยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช และนายพีรพันธ์ คอทอง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร เป็นผู้กล่าวรายงานการจัดกิจกรรม ภายในงานมีการให้ความรู้เกษตรกรมากกว่า สิบเอ็ด คลินิกหลักที่ครอบคลุมทุกด้านในการแก้ปัญหาด้านการเกษตร ไม่ว่าจะเป็น คลินิกดิน ให้คำปรึกษา ตรวจวิเคราะห์ วินิจฉัย และให้บริการด้านวิเคราะห์ ตรวจสอบดินและปุ๋ย คลินิกพืช ให้คำปรึกษาและบริการด้านโรคและแมลงศัตรูพืช คลินิกข้าว ให้คำปรึกษาทุกรายละเอียดที่เกี่ยวกับการผลิตข้าว คลินิกปศุสัตว์ บริการให้คำปรึกษา ตรวจวิเคราะห์ วินิจฉัยโรค และการตรวจรักษาพยาบาลสัตว์ คลินิกประมง ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโรคในสัตว์น้ำ การตรวจคุณภาพ และการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ คลินิกชลประทาน ให้คำปรึกษา แนะนำบริการด้านการจัดการ และพัฒนาแหล่งน้ำ และการให้น้ำแก่พืช คลินิกสหกรณ์ ให้คำปรึกษา แนะนำการจัดตั้ง และการบริหารงานในสหกรณ์ คลินิกบัญชี ให้คำปรึกษาด้านการจัดทำบัญชีฟาร์ม บัญชีครัวเรือน คลินิกกฎหมาย ให้คำปรึกษา ความรู้ด้านกฎหมายปฏิรูปที่ดิน เพื่อเกษตรกรรม และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คลินิกหม่อนไหม ให้คำปรึกษา แนะนำการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และสำหรับคลินิกส่งเสริมการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร ได้วิเคราะห์ประเด็นปัญหาในพื้นที่ของนครศรีธรรมราช หนึ่งในปัญหาที่สำคัญคือ เกษตรกรส่วนใหญ่ปลูกพืชเชิงเดี่ยว และขาดทักษะในการปลูกพืชร่วม การทำเกษตรแบบผสมผสาน คลินิกส่งเสริมการเกษตร จึงส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชคลุมดิน และแนะนำให้ปลูกพืชร่วมในพื้นที่ว่างใต้ทรงพุ่มของพืชเศรษฐกิจ โดยเน้นพืชทรงพุ่มเตี้ยเพื่อเสริมรายได้ ลดรายจ่ายในครัวเรือน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้นจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนอื่นๆ อีกกว่า สิบ หลักสูตร เช่น การเก็บเมล็ดพันธุ์พืชเพื่อความมั่นคงทางอาหาร การทำลิปสติกจากไขผึ้ง ศิลปะแห่งการจัดดอกไม้สดยุคใหม่ การขยายพันธุ์ทุเรียนด้วยการเสียบยอด อบรมถ่ายทอดความรู้ การเลี้ยงผึ้งโพรงไทย การเพาะเมล็ดพันธุ์พืชแบบควบคุมความชื้น และการเพาะผักงอกเสริมรายได้เงินล้าน รวมถึงสนับสนุนปัจจัยการผลิตด้านการเกษตรต่างๆ เช่น พืชพันธุ์ดี สารชีวพันธุ์ พันธุ์สัตว์น้ำ วัคซีน และเวชภัณฑ์สำหรับสัตว์ และพันธุ์พืชอาหารสัตว์เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมไลฟ์สดเพื่อจำหน่ายมังคุดคุณภาพของจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมถึงผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเกษตรกรรุ่นใหม่ หรือ Young Smart Farmer ของจังหวัดนครศรีธรรมราช การจัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับประเทศ และระดับจังหวัดอีก เจ็ดสิบหก จังหวัดในครั้งนี้ คาดว่าจะมีเกษตรกรมาร่วมงานและเข้ารับบริการคลินิกเกษตรกว่า แปดพันเก้าร้อย ราย คลินิกเกษตรจะทำให้เกษตรกรได้รับบริการ และแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ แบบครบถ้วนและทั่วถึง เกษตรกรสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ทางด้านการเกษตร เทคโนโลยี และนวัตกรรมด้านการเกษตรใหม่ๆ ที่สามารถนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตน รวมถึงการได้รับการสนับสนุนปัจจัยการผลิตด้านการเกษตรต่างๆ ช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิต และเกิดความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรอย่างยั่งยืนต่อไป
เกษตรกรตอนนี้ก็ให้ความสนใจไปทางการเกษตรแบบนี้มากบางคนก็ทำไม่เป็นซึ่งพอก็อยากรู้พอก็จัดอ่านคลินิกเกษตรปะเนี่ยก็เพราะว่าก็ก็อยากรู้เนาะว่ามัน มันมีอะไรมั่งก็แนะนำอะไรมั่งคือก็ไปหาความรู้ตรงนั้นคือสามารถมันเหมือนกับว่าครบวงจรก็ว่าได้เพราะว่ามันก็มีไล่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 กลุ่มไล่ไล่หน่วยงานมันจะมีของปศุสัตว์ก็มีประมงมีพืชผักมีเราไปตึงลงทะเบียนเราว่าตึงก็จะตามข้อมูลเราว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่าเวลาบางพื้นที่ก็มีแนวโน้มว่าอีเกิดโรคก็จะตุ่มมาทบตามเราอืมของผีเป็นปื้มมั่งอันคือเหมือนกับว่าเขาคอยติดตามเราว่าไอ้คำปรึกษาเราว่าของเราเป็นบันปลือถ้ามีอะไรก็ช่วยก็ไอ้โบกอะไรแบบนั้นเนี่ยพอหลังจากนั้นก็ก็จะสนับสนุนออกมาเรื่อยๆในเครือข่ายอันสำคัญหลังจากที่น้องไปได้มาเร็วเนี่ยน้องเอามาใช้เหมือนสั้นชีวพันธุ์พวกน้ำมักได้ปะนั้นน้องมาใช้ในสวนยางบางคนก็กระตามนะเกษตรกรทั่วไปก็จะตามว่า ใช้เร็วยางออกไม้ น้องก็เลยเล่าให้ฟังนะคะไล่ๆกลางน้องได้เป็นเป็นวิทยากรในพื้นที่หรือว่าเป็นกองซาโกนต่างๆกองการยางนะคะก็กระเจิญไปให้คำแนะนำเกี่ยวกับการ หลังจากที่ว่าน้องเอาน้ำมักมาใช้ในสวนยางมีก็แตกต่างบันปลือน้องก็ได้เล่าปัญหาของน้องไอ้ก็ฟังว่า ยางของน้องเป็นแบบนี้นะน้องเอาน้ำมักมาใช้แบบนี้เอาสารชีวพันธุ์ตัวนั้นมาใช้รถกี่มีตัวนั้นยากี่มีตัวนั้นได้แบบนั้นเอามาปรับใจของน้องได้รับผลตรวจสอบได้เพราะว่าใบเท็จน้ำยางจากที่ว่ามันเก๋ ไม่กี่กิโลตอนนี้ติดเป็นร้อยอยากเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยไปเที่ยวงานคลินิกเกษตรในพื้นที่ที่มีการจัดจัดขึ้นในแต่ละพื้นที่ในภูมิภาคของตัวเองนะคะมีหลายๆบูธหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรของภาครัฐออกไปให้ความรู้ออกไปจัดกิจกรรมออกไปให้ความรู้คำแนะนำ มากมายนะคะเมื่อที่น้องเคยไปน้องก็ไปได้องค์ความรู้มาจากที่นั่นแต่ถึงการได้เอามาปรับใช้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นที่ไปที่นั่นมีแต่ว่าไปเร็วตัวเองเอาความรู้กลับมาปรับใช้กับตัวเองและเราจะมีรายได้ขึ้นกับในแปลงป่าเกษตรของเราที่เรากำลังทำอยู่